จี้จี้จี้ไว้ เออช่วยกันจี้
ทนมากี่ปีละเส้นนี้ทนใจมากี่ปีละ
เกือบ10 ปีแล้วเนาะพี่น้องเขาเนาะก็มียื่นเรื่องไปตั้งหลายๆหน่วยงานแต่ก็ยังเงียบอยู่เจ้าเปิ้นก็จะบอกว่า ปีหน้าก่อนนอปีนี้บ่มีงบเตือแม่นก็เจ้างบหมดอ่ะน้องงบหมดเนาะ
มันมองใหญ่ มันที่มองดีนี่เพื่อเราเห็น
ปลูกพี่
มันจะไปปักได้วันนี้
มันปักมันได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นหลุมขนาดนักอ่ะ
อันนี้เป็นมงบ้อยเป็นมองเป็นหลุมเลย
เอามา มงหลายนะเจ้าปุ่นกับมี
ครับ
คุณที่น้ำน้องมันก็มีนะ
เจ้า
อันนี้เจ้าบ้านทนมาเป็น10 ปีแล้วมึงก็
ปีแล้วครับ ถนนนี่มันสร้างเสร็จเมื่อปี55 54 55แล้วครับ
เอาปลูกลงไปปลูกลงไปปลูกไป
ไปเลยข้ามผ่านเลยขี่เร็วๆหน่อย
ค่อยเด้อ จี้จี้จี้ไว้ เออช่วยกันจี้ เจ้าขอถนนใหม่จิมเตอร์เหมือนละขนาดแล้วเนอะรอเหมือนขนาดแล้วเจ้า
หลายปีแล้วหลายปีแล้วเนอะเจ้าเนอะ
สภาพถนนนี่คือเละเป็นเจ้าอี้หมดเลยเหมือนก็
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบางช่วงแต่ว่าหลายช่วงขนาดนะเกินหลายจุดประมาณ20 กว่าจุดอะเจ้า
ครับทนมากี่ปีละเส้นนี้ทนใจมากี่ปีละ
เกือบ10 ปีแล้วเนาะพี่น้องเขาเนาะ เจ้าเกือบ10 ปี
เกินแล้ว
เกินกะ
อ๋อครับผม
เจ้า
แล้วก็ก่อนหน้านั่นเคยไปร้องเรียนหน่วยงานตีเกี่ยวข้องก็
ก็มียื่นเรื่องไปตั้งหลาย ๆ หน่วยงานแต่ก็ยังเงียบอยู่เจ้า
ครับส่วนใหญ่ตีหน่วยงานที่เปิ่นรับเรื่องไว้เปิ่นบอกกับเจ้าบ้านว่าจะไดครับ
เปิ้นก็จะบอกว่า ปีหน้าก่อนนอปีนี้บ่มีงบเตือแม่นก็เจ้างบหมดอ่ะน้องงบหมดเนาะเดี๋ยวปีหน้าก่อนนอ
ครับ
เปิ้นรอก่อน
เปิ้นบอกว่าท่านสจเปิ้นดำเนินเรื่องแล้วเอ๊ะเปิ้นว่า
สจยัง
สจไม่กะ
อย่าไปพูดจักยัง
แล้วก็ตอนนี้
มาสมทบอยู่
ตอนนี้เจ้าบ้านอยากเรียกร้องให้มีการทำถนนใหม่เหมือนก็
บัจเจถนนตาบจะนี่เนาะ
มันซ่อมนักมันซ่อมหลายเดือนแล้วเนาะมันซ่อมแบบ
หมูอบต
ซ่อมแล้ว หลายเตือแล้วแต่มันก็อยู่ได้แค่แบบกี่วันมันก็พังเหมือนเดิม
แต่กับสภาพที่เห็นเนี่ยเจ้าคือเวลาที่เปิ่นตาบหมาพื้นถนนมันก็บ่ได้เรียบเนี่ยคือเปิดรถ
ครับ
กะ ล่มหลายคันประสบอุบัติเหตุหลายคันแล้วโดยเฉพาะละออนนักเรียนนะเจ้าตั้งแต่บ้านล่องจนถึงบ้านปีน
เส้นตะกี้อ่ะบันไดหั่นน่ะ
บ้านกวานบ้านปุ๊นะเจ้าใจถนนเส้นนี้ละออนนักเรียนเขาไปโรงเรียนเขาก็
ตั้งแต่บ้านล่องบ้านอย่างมาใจเส้นนี่มดอะไปกาดไปแม่น
รถล่มหลายคันแล้วเนาะล่าสุดกับละออนบ้านเฮาเนี่ยเจ้าตีรถล่มไปเจ็บอยู่เจ้า